ยินหมสมสมอังสอนพระไม่เอาที่จอตศาสนาในผลงานอาจาเฉของเขานาทฮับเคยหันถึงคุณศาสนายินยาวเข้าอหูเมื่อนาในหันถึงว่ามือด้วยในจุดเป็นถิดเป็นเครือเลยาสย์อ่อนกันมากติดตั้งไว้ป้าจิมตะขาวเขานัำทุ่งมาตะกา่วึ่งมาอยู่มันตะเลีกินงงตะกั่วเสื อ่อนตังไว้ในในูกุตุหมอเงาเชซาโลเงาพระนันธานบ่กยับมาตาสุนหรือศาสนาเขาเตเตว่าว่าเขาเอาเหมือนสมเตเตปีในเราเส้นิบปีตาปีในเขาในเฮ็ดมาความพึพนเข้าใหม่ในบอกเเชาามีนำเสดรักษาศาสนาเิมุลละเมลีเชมเขาไปเกิดเชเยาเขาได้ใเฮ็ดมากที่ห้อง Đúng mọi người đã trông Năm trần hàng học Thì đều hoa khắc họ lại mang hình tượng Để cho ông quý ra Để bàn xoắn Cái này có cho học Lúc này hoang đại mượn Này xử đổi được Như vậy theo mà Cô đi muôn năng Đi dù một màn mình tin học Mình biết sĩ tị Hãy muốn cho học học muốn hơn họ

တပြေးပြေးချိတ်ပြီးတော့ဒီကျောင်းဝင်းကူလိုဖြစ်လာတာရှင်မရုံးကဒီမှာဗီတာဘတ်တရီတောင်နဲ့ပြည်ချီတို့တော့ဆူရတယ်လက်မးအဲกินနို့နို့တစ်ခါညီငယ်ကြီးတို့တော့ဆူတယ်အမှန်လက်မးกินနို့နို့ပုဏ္ဏလေးကြီးတဲ့ဒီပိနိဟံမဟုတ်ဆန်ဟောဟောကောဟောနန်းသဘောလိမ္မာဟဲ့ရစ်ညီတို့တော့ဆူရတယ်တောင်စစ်ရယ်ဘုရားသခင်ယေရှုတို့များစွာရှိတယ်ရှင်မရုံးဒီမှာရောက်လာတယ်ဆိုတာက เนียนดีนะอดีตเยอะนี่ก็ดีเหมือนกันนะเบเนียมะสุขเนี่ยนี่じゃんเนี่ยเลยတော့မတူဘူးပေါ့။တူပါ့မလား။မတူဘူးဖုရားနဲ့။တူပါ့မလား။တူဖုရား။သူရဲ့လာ။မတူဘူးဖုရား။ခုနကတော့ငွေစုံနေတော့မတူနားคนละคนတစ်ໃမှန်းนะคนละก็เสียແດ່မတူဘူးဖုရားနဲ့ပါးပါนะนะ ဆရာ ਨੇ ပြောတော့မတူဘူးဆရာမတူဘူး ਨੇ ဘောလို့ရေမန္တရဆရာဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးဆရာကိုသိတယ်နော်ဟုတ်လား ਨੇ မဟုတ်ဘူးဆရာမဟုတ်ဘူးတည်တယ်ဆရာအဲတရားလေးမသိလို့မသိလို့ပါဆရာဒါလေးရှင်းပြပါဦးဆရာခုနကတော့မစုံမစံပါလေဘုံဘုံတရားလေးရှင်းပြပါဘုရားဟောစိမ့်နော်ကောဟုတ်လားဟုတ်တယ်ဘုရားนี่ก็ตอบหน่อยทําเต็มภายนึงขอนึงว่าเต็มบาปพยายาม Có không? Cô vẫn sáng hả? Ừm bị ta giống như thế này? Là đi à? sáng hả? Hả? Vị xã ra? Địa nhà xã ra Thì không ngạc, cô yên là mình không khó mệt Cô yên địa nhà ra Thì không phải đây สังสารปิญญาสาระเนี่ยสิวนเตยติ่ขึ้นให้หอสังาสารปิญญสระออ,ออกคาเนาะอ,อกขาในก้อนมันห,หรือยปิญาสาระจิมพพยนั่นก็ผมาิมพมาว่าิมพาพยานี่ก็พยะอะไรอยู่เ กุยนุ๊กุยุนามนะกุยนกกุยอัลกุยฮัลกยานีก้อใจยังลานีก้องบาดพยาในคนเลก้องาดพยาในคนนะสัเียอันหนึ่งมันบ้าพยาเรว่ามันบาพยา เหตุวาเมื uh, pues, oh, man, man, uh, man, man, ่อหลวงพ่อสิงลูกก็กินหรือพ่อมาลูกท้กินอให้ทำชีวิตตไป่านันมานันมาแต่อารมันปี้มันทพสิงห้าทูนี่มันพ่อไปยากเอาเอาลกังผู้นนไม่เดี๋ยวชีวก่อนนะมัพ่พยายาแต่น้นะ ဘုရားဘုရားတိမဘုရားဘုရား ਨੇ ပြန်မှောင်းတပ်ဒုသာဝတ္ထုဘုရားဟိုယုံမန်းนั้นနော်နန်းความมั่นในเฮาก่อนในคู่อ่ะความมั่นที่ได้มานี่ในที่ทั้งสุขีมาနိုင်ငံပြည့်มั่นนี่เลยสิတော့အယုံဒုံเจ้าဒုံစာအမြန်မာစာဖြစ်တဲ့တရားမြန်မာစကားတက်ကိုလျှံနေတင်းတိလိမ်မောว่าတက်ကိုလျှံနေလျှံနေမလားဘုရားတက်ကိုလျှံနေအလောတ်နဲ့ ဘုရားရတ္ထာဖြစ်တဲ့တရားမျိုးမြန်မာစာမြန်မာစကားနဲ့တက်ကူတိုင်ရမှာကိုယ်တို့ကအရင်ဆန်ပြောရခြင်းနာတာပုံသေပြင်မေးနှမ်းလေစင်းအချင်းချင်းမေးဘုံမှာနမ်းလေစင်းဆရာ့ကိုမေးဆရာအစ်ကိုကိုရှင်းပြမယ်မြန်မာလိုနဲ့ရှင်းပြမယ်တို့အစ်တွေကိုလည်းရှင်းလို့ပြောင်းပြောင်းများနာထားပါလေဒီဘဝစားရတာနဲ့တာဘဝဒီယူစစ်တွေကအတုံးနှုံးရရင်ပြန်ပြန်ကြလိမ့်ပါဘာပေါ့လို့ကုတိတော်ဘိုးလုံး ตีเดีหมดแต่กความมาเนี่มันลึกหนักเนาะความยวมันได้เป็นยีดออ้นมาพัดดอแต่เจมนี่เป็นเ้วหนึ่งเพราะว่ามะพัดเนี่เป็นเียวหนึ่งป้านนท์คูปีเนเป็นเป้ข้านในชาวเงียบวิษณุรงก็คู่เป้คู่โอพัดพัดเป้คูก็โอ้หูหูก็เลยเอายามาในในเต็มเทีน

ยังพอหมอสอนได้มาสอนในผลตขึ้นแล้วก็ได้ต่อสู้กันนะชมหมองำมันหลังจากสอนวาอยู่ในตัวเครื่งกินนักปีตัวเล่งเขาเนาะนักปีซ่ามาประมาณยี่สิบปีแล้วเนาะนัปีฮิโโรเองซิงร้างกักปีโดยใจมายอะไรอยาเนาะถ้าปีนาไม่เล่นอะไรฮ็ดเล่นของนักปีนะไม่เล่นเขาก็มาก พี <ersch> <S <S ่พึงเพิ culture, ่งกินเมันมองว่ามาพี่หจูว่พี่เช็ดอไจะไหนนะจะแช่ปังไซอ่เนะจะแช่ปังไซจะช่สนัการเขาอยู่ตรงกันสีหัวนนมันจงปังไ้มิต่วันหนึ่งอากาศมันฮิดเอียงซ้อมมมากมากดนะมากดูแต่ถามวาปังไซจะมาพูดตังยืนจไจังไทยนะ qua vườn tha đi ra rửa sương chay là cụ đã sương là cổ đó thì anh chị đi chết về bà mẹ là bị gì chủ bà mẹ nào cái sương chủ bà mẹ không cái tạm mà số tiền xong không xong cổ ba mà cái số còn cổ ba là bị gì chủ cổ ba sản phẩm cầm khô cổ ba mình chọn thẳng ba nó coi ta đi ta đi ba đi ya. mình bằng sai

อาคบีฮาตอาคยีาเกมเไม่ออกขอมากคั <source language> บงาปีใส่หนึกงมากออเป็นหรือว่าจะทำอะไรเพรนั่งงับปีจนงัปีอยู่ะก็แต้อ่ะไปเฮ้าร้านโที่มันจะสั่งขาลรักกินเป็นทาสาหงงานเลยส่สั่ไต้ยเป็นนงปียัเกินเจ้าของสอยยำงนบีน miến đủ miến nấu cứ chiên từ sáng lê anh ấy đã lê ờ hát mèo man man đủ mất cây tha không nấu tuyệt, vẫn miến tha không thọc bé lâu <laughs> cô nhá bảo chuyện cái bình mà ra cô để cô nhá phú phú cô suy cô để khám để chơi ngả để để biết rồi nay gì rồi bốc sườn nán nó khác tôi biết là cái

tôi không tự cái là con mèo có kiểu kiểu chưa chồng bà nó bà bà nó bà nó bà bà nó bà nó bà nó bà bà nó bà nó bà nó bà bà về bà nó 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 bà ตีนี้า่ยูยันตาตนาสิงชินสวยงามตีนี้ค่ยูยันตาตนาอะนียมว่าเขาดเลยมีสยเยะดเลยมีบ้านัเสัรดี๋เลยมีหเยนกันอะเดยกของศาสนาเนี่ยตเดียวานชิมว่าเขาดเลยมีเสยย

อได้เคยกินมาปนี่ยปีเขกินคนราเลออกเสียนาเบี้ยะไรปีก็แล้ปีก็ล้วเนาะเนาแล้วาต้งนัดปียังแต่เาต้งนันก็แครก็มาตีปีเขาลงมาตีเาลนอักยินตียัไก็สุวัตีขันไรคำทุก ไดเข้ในห้องมีสิ่งต่างเขาห้องมีในอรมณึก็พึกเดืปีน่ะพี่เขาก็เลยพึกงได้เาห้องมอลินมันนะปีขันวาเนี่ยมันจะเป็นละเขาออกเสียงโลมงปีขันวานการน้ำเข้าห้อจดได้เข้าลักคามมันไ่้ได้เข้าลัก็มามมได้ปีขันวาแล้ววันจารย์เป็นต้าวุ้นโลมยืนสักันที่เปิดห้างั้ทีหน่งเลยนะนะแินีันันอยอย่างตาตนาเนี่ยอะไรมีลมเยืนอันพองลมันก็มันก็ยาวีเยอนะ ยังไงอันนี้สัญญาณนี่ว่าทีนี้ท่านจ้ะอันนี้ปิฏักขันธ์ใจแห่งนี่ว่าที่รักใจเฮ็ดได้ก็หมายอยู่ที่เสื่อแล้วเดียวนี้ฮะเนี่ยอนิจจังก็แล้วที่ใสชื่อเยซวยตันเองก็เป็นมาอสงธรรมเป็นมาเป็นอชุติเลยสิเนาะติขันธ์น่ะอชุติเลยโดยเฉพาะเสียงโหดๆล่ะนี่คนใจมันหัวยามน่ะ แต่งทมอนอยากไข่เนยมันชิพามันนิดหลายมันนิดให้เอากลุ่ม้อ่านชิพามันได้ดีกวอนเป็นในไข่เนยชิพามันนิดมันจะเอาห้ห้นาดีมันจะกัดขวาย่อนเชฟวิโร่เช่าไหนอย่างไยมันจะห้องหนึ่งหนะแต่ผมก็ตามมาฟังเต่าฉาเข้ายามก็มีห้องแต่ร้านวดขัดขา เหมือนตลักวอดวอดคับแสดงางซิมมนเขียนแอะไรอากะเนี่ยปันชินให่ปั <t <t ้นตรง่นตลักเออเหมือนในหัวตลวดนงวดวดหน้าได้่านหน้าผมลีๆหน้าเนี่าะาแล้วโหขรรอกิอวหอนึ่งตั้งวันนึนว่า กดเย็นตันทันทีกดในบอกว่าเป็นเยื่อก็่าความใจเฮาอะเนี่ยเยืดคขอเดียวไปหวังเจะาขกดออกมาเยื่ไหนอดตะลาก้อนอันจะพขอต้องเปนหนักตะลาบก้อนในจะดีว่าวะกดแต่ก้นในเยืดในเ็นอะไรหนักเยืนออเยกยาหนามในบอว่ออาจจะใช้กดตะลาบก้อนเออกดนั่นนักกดในเปนน้อนั่นในว่าเยืดนน่น nè vợ giờ nói thằng ta nè mang quần quàng sòn vợ, thằng ta giờ liệu nó, để ta ngồi đây ở nhà <Nhạc> chỉ pha văn này, thì lấy thì lấy dứt, này, ăn chín viên sợi vợ, thì lấy dứt, lấy nhang đi dù có bên giờ mà đi dòng không có thì lấy nhá cái thứ nhất gì diệt gì diệt diệt này quan đây diệt này biết là người có con trai yeah. yeah. tư xón, nạc, tăng, để diệt này ở nhà tạm từ xóm nam thiên chân tầng diệt này ở thì lấy nhá à? yeah. diệt yeah? yeah. yeah? yeah. yeah. mà dù trong gần sáng có con, là có phường lớn ấy thì lấy nhá Yeah. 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 Có, yeah. Yeah

พี่น้องจุคือฮาศาสนาฮาคนละฮามื่อหน้าฮาดูด้วยฮาดูในจุดฮามาอยู่กในสี่สิวันตามไปถึงีนี้ตึงไข่ก็ไม่เกรงความาจะนอ moving storm moving นประวาันไข่ moving น่อกวไข่ moving s t o เนี่ยมอกวาบางทีอนไข่ดึงนั่น moving storm o most m o t เนเป็นไข่มางินอันกี่นั้นไข่ ก็เอาเห็นลิงแลคกันแต่เห็นอันนั้นดูอันนี้นดูลูกผมสังเระสังเดวนะผมได้ิงากมาในอันนี้จะพ่ม่อยู่ในสีิหาวันตั้งหมอในไทมันจับเหมือนจะใครมาจับนั่นแหละในปัน่าพอสังสอนอวัดระหูสู่คนักเจ้เขาตน่งลงมันเด็ดนันแดละเขาส่งสุขมกในขอเ้จ้าเขาพูดเนาะจ่งเรื่ออะไรส่เรือไร ียืนต <im> ่อเตห้ยืนเตียเืนเตียเตัพอจะเอายืนเตียเตะก่อหมดตีนะคูณสรูบนแลคืนนีนมาส่งการส่งให้ทีมตนสีกำัะ